ร้านนี้ชื่อนมไม่มีหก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 
นมไม่มีหก หก
หก
นมไม่มีหก
ใครเห็นก่อนหรือว่า
เอออีผัวจ้ะ
คำว่านมนี่เต็มหน้าค่ะเวลาเขาถ้าคำว่านมอ่ะขอให้บอกเถอะ
เขาชินกับคำนี้ไง
ใช่ขอให้
เขาชินกับคำว่านม
พอนมปุ๊บเฮ้ยเฮ้ยร้านอะไรอ่ะร้านอะไรอ่ะต้องแวะต้องจัดอะไรเงี้ย
เฮ้ย เออ ตอนแรก เราแต่เข้ามาบรรยากาศมันใช่เลย
ประทับใจไหม
ที่เราชอบเลย
แบบนี้แหละที่เราชอบ
Open Air ชิลๆไม่มีคน
นั่งสบายลมพัดเย็นมากเลยไม่ใช่อะไรพัดลม
ฮัลโหล
<laughs> พัดลมจ่อ
ดีตรงที่คนน้อยแล้วเขาก็เปิดเพลงสไตล์เราด้วยนะคะ
ใช่ แล้วเมนูเขาเยอะมาก สั่งอาหารนี่แบบผ่าน QR code นะคะ คือกินประหนึ่งว่า
ทันสมัยมาก
ไม่เคยกินมาก่อน <laughs> เดี๋ยวคนคือแบบอยากอวดอ่ะ อยากอวดอ่ะ
หุยมาแต่ละอันชิ้นใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะเนี่ย
คือมันเยอะมาก
อันนี้เมนูนี้คืออะไรครับอันนี้
อันนี้ขนมปังเนย
เนย เนยน้ำตาล
น้ำตาล อันนี้แยมสตรอเบอรี่
อันนี้คืออะไรครับ
แยมสตรอเบอรี่
โอ้โหไอใครสั่ง
ขยานะคะ
อันนี้อันนี้
ปังนึ่งค่ะ
อันนี้ของโคไซค่ะ
โอ้โห นี่ค่ะของเด็ดของร้าน
กระทงกระทงกระทงไม่ใช่นะคะเป็นขนมปังสังขยานะคะไม่ใช่กระทงนะคะเออ
นี่ทุกคนอันนี้เด็ด
ก็กินแบบนี้เนี่ยแหละ
อันนี้เด็ด
มาแล้วโอ้โห
อันนี้เด็ดมาก
เขาบอกว่าเป็นเมนูใหม่ไม่มี
ใหม่ อยากให้ลอง
ใน
ผมไว้ตรงนี้แล้วกันนะ
ไม่มีในเล่มนะคะไม่มีในเล่มเมนูเขาบอกอยากให้ลอง
อยากให้ลอง